อือหือแม่งกดพอดีว่ะ
Finish her!
อ้าวไอเฮียนี่ย่อ fatality ว่าวอีก ได้เลยสัตว์ลงบัญชีสายย่อแล้วมึงอะ
Geras wins.
สู้กับสูสีนะชนะแล้วย่อว่ะได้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 
Round one, fight.
แม่งผมหมอบไม่ทัน ไป ปึ๊บปึ๊บ ล็อกครับ กูมาจากข้างบนจะโดดไปไหนละเพื่อน ปาไกลไปหน่อยวะ ว้าวไปโดดได้ไงวะเมื่อกี้ ผมงงว่ะ ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ ตีนมันเหมือนจะโดนตัวนะ What? เหี้ยตายไปเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ตาย แม่งเอ้ย เหลือหน่อยหนึ่งครับทุกคน กะพลาดไป ผมคิดเลยนะเมื่อกี้ยังไงก็ไม่รอดนะเมื่อกี้โดน
Round two.
ต้องกันเท่านั้นอะไรเงี้ย นี่ผมพยายามจะ forward forward block ถ้า forward ได้นี่คือแม่งโดนแล้วล่ะผมบอกเลย สวย โอเค comeback ครับ
Final round. Fight.
ไปปล่อยกัน มันชอบกดเลยนะ โอเค ผมไปโดนเบรก กดกันค้างแล้วไป ไปโดนปุ่มเดินหน้าเมื่อกี้ ไม่ถึง ปลา ปึ๊บ โหคิดว่ามันจะกัน ถ้ากระโดดนี่ผมโบเฮดดีกว่าเมื่อกี้ แม่งเอ้ย
Finish her.
ต้องค่อยๆเรียนรู้อะมา
Geras wins. Round one. Fight!
แม่งไม่คิดว่าจะถึง โอ้โหไม่ทันว่ะแม่งเดินหน้ามา กระโดดเทคอีก มันไม่ถึง นิดเดียวเมื่อกี้ ไปครับ อาจจะ comeback ได้ ลืมกดกระโดด แม่งเลย สวย อติ โอ้ยลืมไปใช้ซาลีน่าอยู่โอ้โหชิบหายแล้ว โดนอย่างงี้ผมลืมไปผมใช้ซาลีน่าอยู่ พลาดเอง
Round
ไม่งั้น comeback ได้นะหมดหลอดเลยเมื่อกี้ สวย เรียบร้อยครับ จับ เรียบร้อย หมดหลอด
Final round. Fight!
ปึ๊บปลาครับโยน แม่งเอ้ยว้าว สวย มันกันเมื่อกี้ผมจะตีมัน ผมจับ ว้าวเลยพูดเยอะ เฮ้ย เรียบร้อยมีอีกบอลหนึ่งเพื่อนมึงต้องการก่อน เรียบร้อยเอาดิ เอาดิมึงเอาแล้ว อย่ากดออกแล้วกัน แค่นั้น
Cyrax wins.
อ้าวอึ้งอะไรมึงอึ้งไงกดดิ อึ้งอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้นี่อึ้งละอึ้งไง search วิธีดันอยู่อะ
Round one, fight.
คิดว่ามันจะต่อ combo ต่อย ลืมลืม มึงกลัวอะไรกูเนี่ย ฮะ คือมึงต้องมี งงดิกูก็งงเหมือนกัน <laughs> คือมึงต้องมีหินเท่านั้นอ่ะมึงถึงกล้าเล่นเพื่อน มันจะเล่นระยะไกล เฮ้ย กูจำตายแล้วพวก โดดหนี โดดหนีก็ไม่รอดครับ คราวนี้ไม่น่าไม่น่ามันไม่น่ารอดแน่ เลือดมึงเหลือน้อยละ จะมาใช้มุกเดิมเพื่อน
Fight!
นี่กูกะถูกแล้ว อ้าว ถึงด้วยนะเมื่อกี้คิดว่าจะถึงนะ อ้าวเรียบร้อยอุ้ยไม่ถึงผมต่อยผิดท่าว่ะต้องอีกท่าหนึ่ง ลวนไปหน่อย ฟอร์เรสบล็อกแม่งไม่ได้ ผมพยายามจะ forward block มากไป แล้วแม่ง forward block เบ้าเรียบร้อยเลย
Round. Fight.
เว้ยมุกใหม่ สวย เอาแล้วสิมึง สวย วันนี้มันชะลอวะ อ้าวเรียบร้อยเพื่อน ตายไป ไอ้ หน้าโง่
Finish him.
นี่ไงเพื่อน โอ้กูไปส่องมึงมาแล้วไอ้เฮียแม่งเล่นแบบเล่นโคตรเยอะอะกีริสอะกี่พันวะหกพันชนะหกพันแพ้สี่พันมั้ง แมตช์อะแม่งโคตรเยอะอะ ผมเพิ่งเล่นตัวนี้ได้ไม่นานนะเว้ย
Fatality.
ชนะกูทำมาเป็นย่อไอ้สัตว์
Cyrax
โดนไปไอ้เหี้ย อึ้งอึ้งอึ้งไป โดนกู อุ้ยโอ้โหกันละแม่งไม่อยู่อ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่งละ เอาละเข้าบัญชี เข้าบัญชีดำกูละมึง ชื่ออะไรวะทิสุอ่ะทิสุ เข้าบัญชีดำ วัยรุ่นเขาอ่อนกูละ ได้พวก
Fatality. Kenshi wins.
สู้กันตึงนะเนี่ยสองหนึ่ง ไปเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่เพื่อน อ้าวไอเวนมาดิมึงก็เล่นดีนะแต่ติดเอ๋อไปหน่อยวะ
Round one. Fight!
ปลุกผีตัวกูแล้วมึงอะ นี่หลอนไปดิ งงดิเตะหนึ่งทีแล้วจับ ไม่โดนวะผมกะเร็วไปหน่อย เรียบร้อยว้าว เพื่อน มาไม่ทันวะ คิดว่ามาทันผมก็เลยกดไปเลย เรียบร้อยครับผม ชิล มึงปลุกผีในตัวกูแล้วเพื่อนเตรียมอะบอกเลย
Fight!
สวย ปาบ ไม่ทันว่ะเตะขาไม่ทัน ไม่โดนได้ไงวะ บูทายตีไป อันนี้ประเดิมก่อนประเดิมก่อน ประเดิมก่อน
Brutality.
คู่ก่อนคู่ก่อนข่มขวัญก่อน
Cyrax wins. Round one. Fight!
ไม่โดนว่ะ แม่งไม่คิดว่ามันจะเล่นล่างสี่รอบสามสี่รอบเมื่อกี้ โอเคโอเค แม่งเล่นเก่งอยู่นะผมบอกให้
Round two. Fight.
ไอ้เหี้ยไปคิดว่าจะโดน เบรกไปเพื่อนไม่เบรกมึงก็ยับ อ้าว <laughs> โดนมุกเดิม อุ้ยจับไม่ทันครับช้าไปหน่อย โอเค เผาดิกูการของมึงได้หมดนะเพื่อน มานี่ เข้ามุมไปน้องเด็กไม่ดีต้องเข้ามุม แตะ
Final round. Fight.
อ้าวไม่ชาร์จเรียบร้อยครับ มึงจะแย่นะ เพื่อนอย่าลกเด็ก ผมไม่ทำอะไรผมยืนมองเมื่อกี้ <laughs> มันปล่อยกันมันคิดว่าผมจะจับ อ่าร้อนใจร้อนนะเราอะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ทันว่ะเอ้า <laughs> เอ้า ท้อแล้วเหรอยอมมอบเลยเหรอ
Quitality. Cyrax.
ไอ้เชี่ยมันมอบเลยว่ะมันรู้ว่ามันแบบมันแพ้แน่เมื่อกี้ผมว่าวนะมึงไม่ลุ้นหน่อยวะฮะ ไม่ลุ้นหน่อยวะเผื่อแบบจะตีตื้นมาเป็นหนึ่งสองอะไรเงี้ย
Proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with.